สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง วีซ่า ชาแนล กับรายการ Landmy นี่ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆ ไปพบกับต้นไม้ในกระแส และต้นไม้นอกกระแส วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูต้นไม้อะไรนั้นโปรดติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พาเพื่อนๆ มาดูบอนสีอีกแล้ว นี่ไงคะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่าเทพเทวิลิต ฮะ เป็นใบขาดอ่ะ ฮะ นึกออกแล้วหนอนกินใบค่ะเพื่อนๆ งั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากำจัดหนอนกินใบกันดีกว่า แต่จะทำยังไงกันดีนะ โปรดติดตามกันได้เลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ อันแรก ยาสูบมาแล้วค่ะ และอันที่สอง ปิ้ง น้ำยาล้างจาน ยี่ห้อไหนก็ได้ ถ้าไม่มีน้ำยาล้างจาน ใช้สบู่แทนก็ได้ค่ะ อุปกรณ์อย่างที่สามกระบอกฉีดน้ำ มาแล้วค่ะ เอาไว้สำหรับฉีดน้ำ ใส่ไปของบอนสีค่ะ อุปกรณ์อย่างต่อไป กาต้มน้ำ มาแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เอาใบยาสูบใส่กาต้มน้ำ แล้วเสียบปลั๊กต้มให้เดือด น้ำที่ได้จากการต้มมาผสมกับน้ำเปล่า น้ำใบยาสูบหนึ่งแก้ว ต่อน้ำหนึ่งลิตร หลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาล้างจานผสมเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้น้ำยาไปพ่นใบบอนสีกันแล้วค่ะ ตอนฉีดของเราคือฉีดใส่บนใบค่ะ ฉีดได้เลย ฉีดสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ช่วยไล่แมลงไล่หนอนได้ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สำหรับวิธีการไล่หนอนแมลงของเรา หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้กันไปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับอาทิตย์หน้า เราจะพาไปดูต้นไม้ต้นไหนกันนั้นโปรดติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย